ส่วนชุงนี้ค่ะอย่างที่บอกไปว่าผู้ประกอบการ SME ห้ามพลาดเลยพี่แบงค์เพราะว่าเรามีโครงการดีๆจากสอส,อสอวอนะคะกับไทย SME GP รัฐพร้อมซื้อ SME พร้อมขายความน่าสนใจแล้วก็รายละเอียดของโครงการนี้เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกันนะคะกับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรวีรพงษ์มลายผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวอยู่ในสายกับเราลวค่ะสวัสดีค่ะท่านพอค่ะครับสวัสดีครับ ค,ออค่ะท่านผอคะอยากให้อธิบายหน่อยว่าไทย SME GP เนี่ยมันคืออะไรโครงการนี้มันคืออะไรคะท่านครับก็จริงปกติครับรัฐปีเรื่องของการซื้อจ่ายภาครัฐอยู่ปีหนึ่งประมาณ1.3าล้านล้านครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีนโยบายที่จะให้ SME ได้มีโอกาสนะคเข้าถึงตลาดในส่วนนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับก็ในเจตํารงเรากำหนดไว้น,นีครับว่าถ้าเป็น S m e นะครับก็สามารถเข้ารับ การแข่งขันงานกับภาครัฐกรณีเป็น e-bidding เนี่ยจะได้แ้มต่อร้อยละสิบนะครับแต่ถ้าเป็นเอสบีแล้วเป็นสินค้าเม็ดดินไทยแลนด์ด้วยนะครับวันนี้ได้แจมต่อร้อยละสิบห้านะครับแสดงว่าโอกาสในการเข้าถึงหรือการขายเนี่ยน่าจะทําได้ง่ายขึ้นครับนอกจากนั้นยังกําหนดไว้ว่าถ้าเป็นการซื้อแบบเจาะจงวนเงินไม่เกินห้าแสนนะครับก็จะให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยซื้อจากเอสก่อนนะครับเพราะนั้นเงื่อนไขจริงไม่ยาก ครับเอสี SC, บางคนอาจจะคิดว่าการค้าขายกับภาครัฐเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่ต้องเรียนว่าปีที่แล้วเนี่ยเรามี s อสเเข้าถึงการซื้อจ้างเนี่ยประมาณ5้าแสนกว่าล้านนะครับ,รบซึ่งเป็นทั้งรายใหม่ซึ่งไม่เคยค้าขายกับภาครัฐเลยอันนี้เป็นโอกาสอันหนึ่งที่จะทําให้มีโอกาสได้ทั้งรายได้แล้วก็การเติบโตได้ง่ายขึ้นนะครับในช่วงภาวะวิกฤติด้วยนครับรครับ ถ้าตอนนี้ผมเป็นผู้ประกอบการ SME นะครับพูดถึงว่าคุณสมบัติของ SME แบบไหนครับที่จะสามารถเข้าที่ไทย SME GP ได้ครับท่านผอ,อ,อครับก็บุคคลธรรมดาอ๋อบุคคลธรรมดาได้ไดครับที่ทำการค้าบุคคลธรรมดาก็ได้ครับนิติบุคคลครับวิสาหกิจชุมชนได้หมดเลยครับใครที่ทําการค้าซึ่งต้องบอกว่าบุคคลธรรมดาปีที่แล้วก็สามารถเข้าถึงการซื้อจ้างได้หมดมีทั้ง เรื่องของการบริการหรือการขายได้ทั้งหมดนะครับรบถ้าเป็นผู้ประกอบการที่เป็นภาคการผลิตรายได้ต่อปีต้องไม่เกิน5ร0ลา้านบาทครับถ้าเป็นในเรื่องของด้านการค้าบริการรายได้ต่อปีไม่เกิน300ล้านนะครับนั้นใครก็ตามที่ทำการค้าสามารถขึ้นทะเบียนเข้าขอรับสิทธิ์แล้วก็รับการอุดหนุนในเรื่องนี้ได้ด้วยนะครับครับ ท่านระาตอนนี้ปัจจุบันนะคะมี SME ที่เข้าร่วมโครงการไทย SMEGP เนี่ยในประมาณกี่รายแล้วอะคะตอนนี้มี s อ e มากกว่า1,30 0 0 0หรายครับที่อยู่ในระบบนี้นะครับแล้วก็มีสินค้ามากกว่า1ล้านรายการครับซึ่งต้องเรียนอย่างที่บอกว่าโอกาสนี้ไปถึงแม้กระทั่งเป็น SME เที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับถ้าไปพูดถึงเรื่องของการบริการเนี่ยอาจจะได้ตั้งแต่เรื่องของการทำความสะอาดษาความปลอดภัยดูแลระบบอะไรต่างๆแต่ครับจนไปถึงขายของ ใหญ่ๆเลยก็ว่ากันไปตามทุกประเภทครับครับค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ SME นะครับเอาสุดท้ายครับเชิญชวนผู้ประกอบการครับที่สนใจครับขอให้มาเข้าร่วมโครงการไทย SME GP หน่อยครับท่านผอครับครับจริงๆก็สามารถสมัครได้โดยตรงนะครับผ่านทางเว็บไซต์นะครับไทย SME GP .com นะครับหรือถ้า อย่างหาไม่เจออะไรก็ตั้งแต่เนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของสสวที่เป็น s อส c o n n e c t นะครับมีทั้งระบบ Android และ i o s ครับในนั้นก็จะมีะบร,ริการเรื่อสิทธิประโยชน์ต่างๆไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการื้อจ้างหรือเอสบีพีเท่านั้นก็จะมีโครงการอื่นๆด้วยครับก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้ก็น่าจะเข้าถึงได้ทุกโครงการครับค่ะเห็นท่านบอกว่ามีคอร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะขอแนะนำหน่อยคะ่ะครับหนึ่งสามศูนย์หนึ่งครับก็โทรได้สอบถาม ในเรื่องนี้ได้ตัวจรงครับนะครับแล้วก็บางครั้งโครงการอาจจะไม่คุ้นเคยจริงเราก็มีวิธีการและแนวทางในการแนะนําที่จะทําการซื้อขายกับภาครัฐได้นะครับซึ่งมันไม่ยากอย่างที่คิดครับแล้วก็มีเรื่องของการช่วยดูแลซัพพอร์ตในส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยครับได้คะ่ะคราวนี้นะคะขอบคุณท่านผอออมาานะคะที่มาให้รายละเอียดกับโครงการดีๆแบบนี้กับทางรายการเรานะคะครับ ครับผมค่ะขอบคุณมาค่ะสวัสดีค่ะ,สว,ส,คะสวัสดีครับถือว่าเป็นออโครงการดีๆท,ทีเดียวทำต้องเลยนะครับอย่าลืมนะคอรเซนเตอร์1301กด 1, 1หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ค่ะ